สวัสดีครับ พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน FacebookLive ประจำวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2559 ในวันนี้ ตอนประเทศไทยถอยหลังลงคลอง เรามีรายการ ยอดไม่นิยมเดินหน้าประเทศไทย ในโลกความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับประเทศที่มีสถานะที่เดินหน้า ก็ต้องเดินหน้าหาความเจริญ ไม่ใช่ว่าเดินหน้าหาความหายนะ หลักใหญ่ใจความก็คือว่าการพยายามเพียรอธิบายเรื่องการปฏิรูปประเทศ จนกระทั่งละเลย ที่มาของนายกรัฐมนตรี ที่มาของวุฒิสภา ที่มาขององค์กรอิสระ ที่มาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นหัวใจหลักในเรื่องทางอำนาจ การปฏิรูปที่กล่าวอ้างกันว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่านจะต้องมีกฎหมายปฏิรูปออกให้แล้วเสร็จภายใน4 เดือนเนี่ย และต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1 ปี มันก็แค่วาทกรรมพกลม แม้ว่าจะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ วันที่ท่านอยู่เนี่ยนะครับใกล้ครบ2 ปี บอกว่าตอนแรกประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่าเข้ามา5 เดือนแล้วจะแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ มาถึงเนี่ยนะครับประเทศไทยปัญหาใหญ่กว่าที่คิด ต่อมาเรื่องการปฏิรูปท่านก็สารภาพสับเสร็จว่า ทำได้เพียงแค่ 10% เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คำว่าการปฏิรูปประเทศคำว่าประชาธิปไตยอันสมบูรณ์นั้น มันกลายเป็นคำเนี่ยนะครับว่าประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ แปลว่าเผด็จการที่เข้มข้น การปฏิรูปประเทศก็คือวาทกรรมเช่นเดียวกับคำว่าสมานฉันท์คำว่าปรองดองคือไว้หลอกลวงกัน เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการปฏิรูปประเทศ ต้องมาจากประชาชน รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ไม่ให้อำนาจแก่ประชาชน เอาตัวอย่างว่าขนาดเวลานี้ อำนาจเนี่ยครับเกินร้อย อะไรเนี่ยนะครับกฎหมายมีปัญหาอุปสรรคก็ใช้มาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว ประกาศคุ้มครองความผิดได้หมด ทำไมจึงไม่สามารถปฏิรูปประเทศได้ และก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำได้เพียงแค่ 10% นะครับ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าประมาณ รถไฟความเร็วสูง3 โลครึ่งนั่นแหละ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่อำนาจ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวบทกฎหมายมันอยู่ที่ระบอบการปกครองว่าโลกให้การยอมรับหรือไม่ ถ้ายังไม่เข้าใจว่าที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับถอยหลังลงคลองนั้น มันเป็นเพราะระบบการปกครองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนั้น ในวันข้างหน้าก็ต้องทะเลาะกับบรรดานานาประเทศ ว่าเขาไม่เข้าใจประเทศไทย ความจริงประเทศไทยไม่เข้าใจเขาต่างหากว่า โลกศิวิไลนั้นเขาเป็นประชาธิปไตยกันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราต้องการอยู่กับความดักดาน และก็ต้องการฉาบความศิวิไลไว้ หุ้มนะครับของคำว่าประชาธิปไตยอันสมบูรณ์ของกับคำว่าปฏิรูปประเทศ ผมบอกไปยังเนี่ยนะครับ พี่น้องที่ไปร่วมเป่านกหวีดทั้งหลายว่า ท่านต้องแสดงจุดยืนว่าท่านเชื่อหรือว่า อำนาจของประชาชนไม่เหลืออยู่เลยเนี่ย นายกรัฐมนตรีคนนอกท่านยอมรับได้ใช่ไหม วุฒิสภามีอำนาจล้นฟ้า มาจากการลากตั้ง ไม่ได้มาจากประชาชนตั้งโดยคสช.เนี่ยนะครับ250 คน องค์กรอิสระไม่ยึดโยงกับประชาชน ที่มาของสสบัตรใบเดียวผู้แทนสองประเภท ก็ไม่ได้สนองเจตนารมณ์ของประชาชนนั้นเนี่ย ท่านรับสภาพการอย่างนี้ได้ ผมเองก็เห็นว่า วันที่กสิทธิ์พิลมเขาลาออกนะครับจากมูลนิธิกบปสเนี่ย ว่ามีความเห็นต่างกับสุเทพเทือกสุบรรณ เรื่องคบปสมัย รัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความคิดเห็น เรื่องรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ใครก็ตามนี่นะครับ สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญเผด็จการ ในวันข้างหน้าที่บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย บนหัวของท่าน จะมีกราบาป ของคำว่าเผด็จการติดหัวไปเนี่ยนะครับอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พรรคการเมืองใดยืนเคียงข้างเผด็จการ ปี 2535/2 เขาเรียกว่าพรรคมาร อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเรียกว่าพรรคเทพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประชาธิปไตยที่ถูกต้องนั้น อำนาจต้องเป็นของประชาชน และผมบอกกับพี่น้องว่าอย่าวอกแวก ให้ดูหัวใจของอำนาจ วันนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าปราบโกงเพิ่มสิทธิเสรีภาพ ถามว่า ก็ขนาดทำประชามติยังไม่มีสิทธิเสรีภาพ ท่านจะไปหาสิทธิเสรีภาพได้จากไหน ทุกอย่างโกหกพกลมทั้งนั้นเหมือนกับคำว่าปราบโกงเหมือนเรียนนะครับอาจจัด นะครับเรียนฟรีหรือนะครับให้กู้ยืม จากม.4 ถึงม.6 หรือถึงปริญญาตรีเนี่ย ก็สร้างความหวังลมๆแล้งๆในเอกสารของกกต.เนี่ย เพราะฉะนั้นครับ เราจะได้วิตกว่าเราจะเลือกตั้งเมื่อไหร่คสช.เนี่ยนะครับ หนีเนี่ยนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้อยู่แล้ว ก็พูดชัดว่ารัฐธรรมนูญผ่านหรือไม่ผ่านก็เลือกตั้งปี 60 และถ้าคิดจะสืบทอดอำนาจ โดยการอธิบายแบบไพศาลพืชมงคลว่า ไม่รับร่างเพราะต้องการให้คสช.อยู่ยาว เหมือนกับกลุ่มเนี่ยนะครับสปช.สมัยร่างบวรศักดิ์ก็พูดลักษณะเดียวกัน ว่าคว่ำร่างบวรศักดิ์เพื่อให้คสช.อยู่ยาว ผมเชื่อว่ายิ่งอยากจะอยู่ยาวเท่าไหร่ อายุท่านยิ่งสั้นมากเท่านั้น และท่านฝืนเนี่ยนะครับ ชะตากรรมของฝ่ายประชาธิปไตย ท่านจะกลายเป็นทรราชคนล่าสุด ท่านจำปากผมเอาไว้ว่า ระหว่างลงในเวลาที่ยังไม่บอบช้ำ คนก็ไม่ตะขิดตะขวงใจ ก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง ที่มาจากการรัฐประหาร แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งถลำลึก ท่านจะเป็นทรราช และทรราชนั้นท่านไม่มีวันที่จะล้างภาพ และสลัดตัวของท่านได้ออก เพราะฉะนั้น ผมไม่กลัวว่าท่านจะอยู่ยาว แต่ท่านควรจะกลัวว่าท่านจะเป็นทรราชหรือไม่ แต่ที่สำคัญที่สุดนั้น ต้องขอเชิญประชาชนคนไทยว่า วันที่ 7 สิงหาคม เราต้องออกมาร่วมในการทำประชามติ ร่วมเป็นหูเป็นตากัน ขอให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยลงประชามติ ท่านจงรักชาติบ้านเมือง มากกว่ากลัวอำนาจของผู้บังคับบัญชา ถ้าท่านเนี่ยนะครับ รักชาติบ้านเมืองจริงถ้ามีการทุจริต ท่านช่วยเก็บหลักฐาน ในจำนวนแสนกว่าหน่วย ได้หลักฐานชัดเพียงแค่3หน่วยคสช.ก็อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เพียงแค่พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มาก โกงก็จะเกิดความยากลำบาก แต่ถ้าไปใช้สิทธิ์น้อย ก็เสร็จโจร นะครับสำนวนไทยไม่ นะครับคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอย่าวอกแวกกับเรื่องที่ไม่เป็นความจริงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีสิทธิเสรีภาพนะครับใครไปพูดเรื่อง ศูนย์ปราบโกงการทำประชามติหรือจะไปแจกเอกสารไม่รับร่าง ล้วนแต่ถูกจับถูกดำเนินคดีกันทั้งสิ้น มันไม่มีเสรีภาพมาตั้งแต่เริ่ม แค่สตาร์ทเนี่ยนะครับก็โกหกพกลมกันเสียแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเป้าหมายเราต้องการประชาธิปไตย เราไม่ต้องการการเลือกตั้งที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และที่สำคัญที่สุด รับหรือไม่รับก็เลือกตั้งปี 60 แต่ถ้ารับนั้น การสืบทอดอำนาจ เป็นความชัดเจนที่สุด ไม่รับ อำนาจของประชาชนจะเหนือกว่าเผด็จการคสช.นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง วันที่ 7 สิงหาคมผมนายจตุพร พรหมพันธุ์ จะเดินทางไปใช้สิทธิ์ลงประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างแน่นอนพบกับ FacebookLive ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ